สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wenwer วันนี้เราจะมา
เวิร์เวอร์
react เพลงวง ENHYPEN เนอะน้องเพิ่งเดบิวต์วันนี้ก็คือ 30 พฤศจิกายนนะคะ
อื ม
ใช่ก็คือปล่อยเพลงมาไวๆเลย
เป็น ใช่เป็นวงของค่าย Big Hit นะ ก็คือ
น้องมาจากรายการ
มาจากประกวด
Island
ใช่
ซึ่ง
อืม
ไม่เคยดู
เหมือนกันไม่เคยดูเหมือนกัน
<laughs> แค่เห็นเฉยๆผ่านหน้าทวิตเตอร์อะไรอย่างงี้แล้วก็รู้มาว่าเออเขาจะเดย์ชื่อวงนี้นี้อะไรอย่างนี้เราก็เลยเลือกที่จะมา
เออ
react กันอะไรอย่างนี้
ใช่ งั้นก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปจ้ะ
ไปจ้าเริ่มเลย
ไปนะ น้องเป็นอะไร
น้องเขาป่วยหรือเปล่า เออ ชื่อเพลง Given Taken นะคะ ใช่ ใช่ใช่ Given Taken
แต่ภาพเพิ่มนี่คือดูมีความ feel แบบ BTS ตลอดเลย
อืม แต่เราก็ไม่รู้จักชื่อน้องอะนะ
ไม่รู้จักชื่อ
อืม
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 ดีนะ
ดีอืม
นี่ตาเฉียวมาก
จริง
โอ้ยดี
อุ้ยทำไมคนนี้เข้มจัง
ดี ดี เฮ้ยคนนี้ก็ดี
อุ้ยคนนี้ดี
เออ เฮ้ยคนนี้ดี
หน้าเหมือนวีเลยอะคล้ายๆวีอะ
เหมือนจะดีทุกคน
เออ อือหือ
โอ้ย
โอ้โหท่าเต้นคือแบบ
อืม
เออ
ฉันชอบท่าเนี้ย ผู้ชายที่เต้นท่านี้คือฉันชอบหมด
ดี
เออ
โอเค
คนผมทองเมื่อกี้มีความคล้ายมินฮยอนเลย
ใช่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวลูกคืออะไร จบแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าจบแบบนี้อ๋อเปล่า
ยัง
ยัง
ดีจังเลยอ่ะ
ชุดดำแบบ
จริง
มันขึ้น
โอ้
เนี่ย
อืม
มีความคล้ายพี่จินด้วยนะจิน BTS อะเมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
จริงจริง
ก็เมื่อกี้ดีอ่ะ
โดยรวมแล้วฉันว่าดีทั้งวง
เออจริง หกคนปะสิเอ้ยเจ็ดดิ อืม ถ้าเต้นเขาแบบ
MV ซ่อนอะไรอะแต่ฉันนึกไม่ออกก็ไม่รู้ว่าแบบเราไม่รู้ว่ามันจะ
เออ มันมีเออ
แปลออกมาแปลว่านัยยะอะไร
มันมีความหมายไง
แต่เรามั่นใจว่ามันมีความหมาย
อืมใช่
อือหือ ท่านี้คือแบบ
กินใจว่ะ
ดีอ่ะเออ
น้องคนนั้นเขาหล่อจังเลยที่หน้าตาคล้ายพี่จินอ่ะ
หล่อ
ใช่ไหม
โอ้เอ้ยใช่ปะคนนี้ปะ
ไม่ไม่มั่นใจมันมี
ไม่ใช่ แต่คนนี้ก็หล่อ
ไม่แต่คือหน้าน้องจะคล้ายกันคือด้วยตาด้วยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะไทยไปในทิศทางเดียวกันอะ
ตาเฉียวเฉียวอืม เสียงมันแอบหลอนเนาะเสียงอย่างเนี้ย
อืม
รู้เลย
อ
อ๋อเป็นแวมไพร์อะไรอย่างงี้ป่าวะ
ื ม มีเขี้ยวเหรอ
เออมีเขี้ยวเมื่อกี้มีเขี้ยว
แต่มันมีตอนที่แบบกินยงกินยา
กินยาต่อแถวกินยา
แล้วคิดว่าน้องอาจจะแบบ
เออ
เหมือนเป็นค่ายอะไรที่น้องต้องมาอยู่รวมกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องมาอยู่ด้วยกันเออใช่
แต่แบบว่าอาจจะเป็นแบบถ้าสมมติว่าทั้งหมดเป็นแวมไพร์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยต้องมาอยู่รวมกันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
อืม
เหมือนกันหรือว่าปะปนกันอยู่ในค่ายนี้ก็ไม่รู้ไง
อืม
เออ
เพราะมันเหมือนถูกกักไว้แบบให้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย่
ใช่ใช
แต่ก็คือด้วยความที่เราไม่รู้ชื่อเพลงอะเนาะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
เอ้ยไม่หมายถึงว่าเนื้อเพลงแบบ
เนื้อ
เออ
ว่ามัน
เพลง
แปลไม่ได้เออ
แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเดาไม่ได้ไงว่าแบบ <laughs> มันหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะตีความมาไม่ได้
ใช่ใช่แต่ช็อตนั้นอะช็อตที่จะกัดคออะ
โอ้โห
เออ
โอ้
ใจหายวับเลยใจหายวับ
เกิดอะไรขึ้น
หรือว่าน้องเป็นแวมไพร์น้องก็กัดคอแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้อีกคนนึงอะไรประมาณนี้เออคาดเดาไป
เออ อาจจะแบบนี้หรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นได้
อืม
แต่ก็โดยรวมแล้ว
ดี
ดี
แต่เพลงอาจสำหรับเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้แบบติดหูอะไรขนาดนั้นแต่เราชอบสีใน
อืมอืม
MV นะ
เออใช่
ใช่ใช่
โทนอะไรเงี้ย
ใช่สี
ชอบ
ถ้าเต้นถ้าเต้นดีนะฉันชอบท่าเต้น
ภาพก็ดี ฉันว่าเธอต้องชอบแหละ
แต่น้องๆทุกคนหล่อนะน่ารัก
รอรอรอ
หน้าตาดีทั้งวงเลยแหละ เนาะ
ใช่
<laughs> ทำไมทุกคนเงียบไม่ใครเห็นด้วยกับฉันหรอ
ใช่
ใช่หน้าตาดีฉันยังบอกเลยว่าเด็กคนนั้นน่ะหล่อ
คนนั้นน่ะหล่อแต่คือไม่รู้ชื่อ
แต่พอเปลี่ยนอะเปลี่ยนซีนก็คือจำหน้าไม่ได้แล้วไงงง
ไม่ทุกคนคือเหมือนกันไปหมดเลยคือไทยเดียวกัน
ใช่
ไทย
อะ
ไทย
เดียวกันไทย
เออ
เดียวกัน
เดียวกัน
แยกไม่ได้
เพราะฉะนั้นใครรู้นะมาขายเราได้มาบอกเราได้ว่าคนนี้คือใครคนที่เราบอกว่าคนนี้คือใครขายได้เต็มที่ขายเลย
ใช่ เออ เพราะเราไม่รู้ชื่อไงเพราะเราแล้วเราอยากรู้
ใช่ไม่รู้ชื่อ
เออเออ
<laughs> เพราะว่าเวลาไปดูเองอะกลับมาดูอย่างเงี้ยมันจะจำไม่ได้
อืม
มันจะมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควร
ใช่ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราสี่คนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย